สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการอะไรเอ่ย
<laughs> ป้ายเขาก็บอกอยู่แล้วถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือ
ชีวิตบนฝ่ามือ
ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุขนะคะ
ครับ ครับผม
อืม
วันนี้ท่านผู้ชมครับพลาดไม่ได้นะครับเพราะเราจะพูดถึงคนซึ่งอันตรายมากและไม่ควรที่จะเข้าใกล้อ่าไม่ใช่นักมวยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร
อืมค่ะ
นะครับ เอาละครับเอาเข้าเรื่องเอาลายมือก่อนนะก่อนไปที่เจ้ากรรมนายเวรนะ
อ่ะลายมือก่อนก็ได้อ่ะลายมือก่อนก็ได้นะคะ
เอาลายมือ ลายมือนี่พี่พัชนีนะฮะ
อืม
ได้ทราบว่าเมื่อตอนเอ่อนี่เองตอนเช้าๆนี่เองนะฮะคุณกิ่งคุณกิ่งพัฒนาใช่ไหมฮะกิ่งพัฒนา
อืมอืมอืม อ่าเก่งมากคนนี้เก่ง
นะฮะ
อืม
เก่ง
อืม
เป็นลูกศิษย์อาจารย์พัชนีแล้วตอนนี้
ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วเขาสงสัยอะไรฮะ
เขาสงสัยว่าเอ่อเขาเนี่ยได้ไปจับมือคนคนหนึ่งนะคะอ่าซึ่งอยู่ในแวดวงเขารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อะนะคะ
อื ม เขาไปจับมือคนคนนั้น
อ่าคือ คนเนี้ยคนเนี้ยในวงการเขาพูดเลยคนนี้คือเป็นมือปืน
แล้วคุณกิ่งไปจับ
รับจ้าง
ทำไมไปจับมือเขาล่ะครับ
ก็เขาก็เขาเป็นคนไฟแรงอ่ะ
อ๋อเขาพอเริ่มศึกษาจากพี่พัชนีก็ไฟแรงต้องศึกษาจากมือคนอื่นไปเรื่อยๆ
อ่า อ่าแล้วขอพิมพ์มือขอพิมพ์มือมาออกรายการเขาขอพิมพ์มือคุณกิ่งขอพิมพ์มือเขาไม่ให้แต่ให้ดูเฉยๆแล้วคุณกิ่งก็นำมาถามพี่
อ๋อ
ฉะนั้นนะคะ ท่านที่ดูรายการเนี่ยท่านจะรับคนงานหรือจะรับคนงานอะไรก็แล้วแต่เข้ามาทำงานในบ้าน
ครับ
นะเคยมีข่าวบ่อยๆต้องดูลายมือต้องรู้นิสัยด้วยวันนี้จะให้ความรู้นะคะ
อืม อืม
ฉะนั้นคุณกิ่งเขาก็ส่งลายมือเอาลายมือให้ดูแต่ว่าพี่คืนเข้าไปแล้ว
ครับครับ
แต่ว่าเรามีตัวเราจะอธิบายได้นะคะ
อ้าวทำไมไม่เก็บไว้อ่ะเสียดาย
ลืมไม่เขาคุณกิ่งเขาวาดอีกทีนึงค่ะเขาวาดอีกทีเพราะเขาไม่ให้พิมพ์มือฉะนั้นนะคะ
อ๋อ ครับครับครับ
คนที่ดุและก็ใจถึงนะคะจะต้องเป็นคนที่หนึ่งเลยทำไม
อืม ครับครับทำไมครับ
มือนิ่มเหลวจะเป็นคนใจดีขี้สงสารคนนั้นมือจะต้องแข็ง
ต้องตรงข้ามใช่ป่ะ อ๋อมือพวกมือแข็งนะ
อ่าแข็งในลักษณะไหนแข็งในลักษณะเหมือนคนใกล้จะตายเส้นมันจะยึดแล้วตรงมือเนี่ยมันก็จะแข็ง
ให้พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะอย่างอย่างเพราะเพราะอย่างนี้มันก็สมมติว่าคนที่เป็น
อืมทำไมอ่ะ ให้เหมือนแข็งเหมือนในลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น
ทั้งทั้งที่เขายังแข็งแรงอยู่นะไม่ได้ใกล้ตายไม่ได้อะไรใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ให้สัมผัสไม่ต้องใครหรอกคุณเก่งว่าหนูกิ่งเนี่ยหนูกิ่งภัทราเนี่ยเป็นผู้หญิงสวยถูกไหม
อ่า ใช่
หวานเจี๊ยบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผิดถนัดค่ะคุณกิ่งเป็นผู้หญิงดุมือเขาแข็ง
อ๋อนี่ก็แสดงว่าผมไม่ควรเข้าใกล้คุณกิ่ง
ก็ไม่รู้ล่ะนะคะเขาเขาเป็นคนใจถึงเป็นคนดุนะคะก็คือผู้หญิงเนี่ยบางทีสวยแต่มือแข็งแข็ง
ใช่ไหมฮะ อ๋อ มือแข็ง
อ่าแต่นี้บางคนบอกอ้าว
เออมันจะวัดยังไงมือแข็ง
บางบางคนที่ใช้แรงงานเนี่ยก็มือแข็ง
เออเนี่ยที่ผมจะบอก
อ่าไม่จริง นะคะมือเขาเนี่ยมองว่าเหมือนแข็งแรงเวลาจับเนี่ยจับที่อ่านิ้วไอ้ตรงจงผิวมือเนี่ยจะนิ่มบางคนเนี่ยใจดีแล้วนิ่มเหลวเลย
ครับครับ อ๋อทั้งที่มือด้านคือด้าน
อ่าเขาเรียกเออใช่เขาเรียกมือด้าน
ด้านด้านกับด้านกับแข็งเนี่ยมันต่างกันใช่ไหมฮะ
ด้านกับแข็งไม่เหมือนกัน
มันมันต่างกันตรงไหน
ด้านก็คือผิวหนังมันด้านพอกดลงไปแล้วมันเหลว
ผิวหนังด้าน กดแล้วมันแต่กดยังเหลวอยู่อ๋อ
กดยังเหลวแต่อันนี้มันแข็งนี่เนื้อมันจะแน่นไปหมดเลยแข็งแล้วมือกระดูกกระเดิกอะไรเนี่ยอย่างมุดเวลาเขาจะพิมพ์มือเงี้ย
อ๋อ กดไม่ค่อยลง
มือเขา มือเขาจะกดเมื่อกดไม่ลงอ่ะให้ดูลายมือเลยนะคะ
อ๋อมือแข็งนะครับอันนี้อันนี้ชัดเจนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะให้ดูเลยนะคะ
ไม่ใช่มือด้านนะครับมือแข็งไม่ใช่มือด้าน
อ่า อ่ามือด้านไม่เกี่ยวอ่าให้กล้องโค้ดเลยนะคะนะคะ
อืม ครับ คนที่ไม่ควรเข้าใกล้นะครับแล้วพี่พัชนี
อ่าคนที่ไม่ควรเข้าใกล้
เอาหนึ่งหนึ่งในที่จับหลักได้ก็คือมือแข็งมือแข็งไม่เหมือนมือด้านนะฮะ
อ่า อ่ามือด้านไม่เกี่ยวอ่ามือด้านเพราะไปโดนไม้โดนอะไรมือแข็งเนี่ยผู้หญิงสวยๆก็มือแข็งได้อย่างหนูกิ่งพัทรา
อ่า ครับ อ่าฮะ
นะคะมือแข็งก็คือเวลาพิมพ์มือแล้วมือมันจะโก่งด้วย
ครับ
มันจะกดไม่ลงเห็นไหมฮะกดไม่ลงมันจะเห็นรอยขาวๆตรงนี้นะคะจุดที่หนึ่งคือมือแข็ง
อ๋อ ครับ
จุดที่สองเส้นใจเส้นสมองเส้นชีวิตสามเส้นนี่จะ ลึก เป็นเส้นใหญ่ลึกชัด แล้วก็ไม่แตกแขนงเลย
อืม อืม
นะคะ อ่าแล้วก็เส้นสมองออกอังคารสูงเส้นสมองออกอังคารสูงเป็นคนที่กล้าปะทะกล้าทำกล้าทุกอย่าง
อังคารสูงนี่คือพี่พัชนีช่วยชี้นิดหนึ่งนะ
อ่าอยู่ที่สันมือกลางๆเนี่ย
กลางๆนี่คืออังคารสูงนะคือถ้าเส้นสมองเส้นสมองพี่ช่วยชี้นิดหนึ่งนะฮะที่มันวิ่งเข้าไป
อ่า อ่าอันนี้เส้นสมองเส้นที่สองเส้นสมอง
นี่นะนี่สำคัญนะถ้าวิ่งไปที่เนินอังคารสูงมีแววแล้วคนที่ดุปะทะนะฮะ
ค่ะ ปะทะเลย ปะทะแล้วเส้นเรียบด้วยและมือแข็งด้วยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเส้นนี้เป็นเส้นชีวิต
อืมอืม ครับครับ
เส้นชีวิตที่ขาดตอนเส้นชีวิตขาดตอนหมายถึงคนอารมณ์ร้อน
มันขาดตรงไหนครับ
อารมณ์ปรวนแปรแต่ว่าคนคนนี้เส้นชีวิตไม่ขาดและหนาด้วย
โอ้นั่นน่ะดิ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเก็บความรู้สึก คนได้อย่างเลือดเย็น
อ๋อ
ไม่กระโตกกระตากเลย ไม่มีนั่นเลยไปถึงจัดการเลย
อ๋อไม่ไม่ใช่เราเห็นว่าคนเส้นชีวิตยาวๆแล้วหมายถึงว่าคนมีความคิดสุขุม
พวก ถ้ายาวแล้วมือแข็งแล้วเส้นเรียบอย่างนี้นะคะพวกนี้เป็นมือปืนระดับมืออาชีพแล้วเป็นคนที่ดุ
อ๋อ
แล้วมือแข็งด้วยเก็บความรู้สึกเงียบ
อืม
นิ่ง
คนอย่างนี้ถ้าเราจะคบเนี่ยเราจะคบแบบลักษณะไหนดีฮะ
ก็จะครบไหมอ่ะ <laughs> นะคะ
แต่ต้องตั้งซุ้มซุ้มมือปืนแล้วก็ค่อยๆคบ
อ่าแล้วก็นี่มือขวาก็เหมือนกันเห็นไหมอันนี้ก็ออกอังคารสูงแล้วก็เรียบ
อ่า
นะคะแล้วมือแข็งด้วยอันตราย
สำคัญคือมือแข็งนะฮะ
ค่ะ
เอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมพี่ถ้ามือซ้ายแข็งมือขวา
ไม่มีค่ะถ้าแข็งมันก็ต้องแข็งทั้งสองมือค่ะ
อ๋อไปออกทั้งสองมือเลย
ทั้งสองมือนี่อย่างนี้อันตราย
อืม
นะถ้ารับคนในลักษณะนี้เข้ามาอยู่ในบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเอาว่านิสัยก็แล้วกัน
อืม พ้น พ้น ครับครับ
ถ้ามืออย่างนี้
ครับ
คุณเอาเข้ามาไว้ในบ้านอันตราย
อืม
นะคะให้รู้ไว้แล้วมือต้องแข็งนะ
นะครับ ครับครับครับ
อ่ามือต้องแข็งด้วย